การบัดนี้บรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐ ได้พากันประกอบพิธี อันเป็นบุญเป็นกุศล เป็นผู้ ได้ สร้างประโยชน์ให้กับตนเองและบรรดาดวงวิญญาณทั้งหลาย ที่รอความช่วยเหลือรอบุญรอกุศล เป็นผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากเป็นผู้ที่ปรารถนาจะปลดเปลื้องความทุกข์ทรมาน ดังนั้นก็จึงเป็นความหวัง เป็นความสำคัญที่บรรดาดวงวิญญาณทั้งหลายจะรอรับจากบุคคลผู้มีน้ำใจ บุคคลที่ใสสะอาดบุคคลที่เสียสละบุคคลที่มีความเมตตานั่นก็แปลว่า ผู้ประพฤติปฏิบัติทั้งหลายทั้งปวงก็เลยเป็นผลที่จะทำลายความมีตัวมีตนของตนเองด้วยการแบ่งปันเพราะบรรดาผู้คนทั้งหลายถ้าเป็นผู้มีความตนีถี่เหนียวเป็นผู้มีความหวงแหนแล้วก็ถือเป็นบุคคลที่รักตัว เป็นบุคคลที่ยังมีสักยะทิฏฐิมีตัวมีตนและเน้น ปัญหาของการมีตัวมีตนก็นำมาซึ่งความทุกข์ยากลำบากความทรมานแสนสาหัสเพราะบรรดาทุกข์ทรมานและกิเลสทั้งหลายเวรกรรมทั้งหลาย เกิดจากที่บรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายเข้าไปยึดตัวตนเป็นที่ตั้งเป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ความถือ ตัวถือตนนั้น เป็นเรื่องที่มีปัญหาแม้แต่ใน การหลุดพ้นที่จะเป็นเรื่องของ การผูกมัดสัตว์โลกไว้ในแนวทางของพระพุทธศาสนาก็มานะทิฏฐินั้นก็ยังเป็นปัญหาแม้แต่ผู้ประพฤติปฏิบัติก็ยังติดอยู่ในฐานะสังโยชน์ชั้นสูงแม้ในขณะที่ยังเป็น อริยบุคคลแต่ไม่ได้เป็นเวรเป็นกรรมแต่ก็เป็นการปิดกั้นไม่ให้จิตมาบริสุทธิ์ไม่ให้จิตนั้นมีความใสสะอาดไม่ให้จิตนั้นมีความ เป็นอิสระเพราะการที่มีตัวมีตนของบรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงก็จึงกลายเป็นกักขังมนุษย์ความถือตัวถือตนนี้เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายทั้งปวง ก็อาจจะเป็นผู้ที่ถูกครอบงำโดยไม่รู้ตัวอาจจะเป็นเรื่องของสังคมรวมถึงกระแสและสิ่งที่ได้อบรมสั่งสอนกันมาสิ่งที่ได้เห็นกันมาได้ปลูกฝังกันมาให้เรานั้นเป็นผู้มีความยิ่งใหญ่ให้เรานั้นเป็นผู้มีความหมายเป็นเจ้าคนนายคน เป็นอะไรไปเพื่อที่จะให้เรานั้นมีตัวมีตนมีอัตตามีความมากมายที่จะให้มีเกียรติยศและมีสรรเสริญดังนั้นปัญหาของสัตว์ประสัตว์ทั้งหลายจึงถูกหลอกลวงให้เห็นความแตกต่างกันระหว่างเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายในที่สุดก็จึงเป็นที่มาของคำว่า ความโลภความอยากได้ทั้งหลายทั้งปวงความหลงไหลในอำนาจรวมกระทั่งถึงบรรดาความโกรธความแค้นความชังหากใครก็ตาม ที่มาทำให้เราทั้งหลายทั้งปวงนั้นจะต้องสูญเสียปัญหานี้ก็จึงทำให้เกิดความ ทะเลาะเบาะแว้งแข่งแย่งชิงดีกันของมนุษย์ที่เกิดขึ้นไม่ได้มีอะไรเป็นตัวการมีแต่ความปรารถนาเพราะเมื่อเห็นว่าตัวเองเป็นผู้ยิ่งใหญ่เป็นผู้มีความหมายถือตัวถือตนแล้วก็จึงปรารถนาอยากจะได้ทรัพย์อยากจะได้หาความสุขอยากจะได้สมบัติมาบำรุงบำเรอตัวเองแม้แต่ข้าวของและผู้คนบริวารทับใช้ทั้งหลายสิ่งต่างๆเหล่านี้มนุษย์ก็ถือว่าเป็นสมบัติที่ควรจะเอามาเป็นสมบัติของตนเองมากให้มากมายเพื่อได้เกิดการยอมรับในที่สุดมนุษย์ก็จึงเบียดเบียนกันเหมือนกับที่ประเทศทั้งหลายทั้งปวงแทนที่จะอยู่ในพื้นแผ่นดินใน <coughs> ดินแดนของตนเองก็เป็นผู้ที่มีแต่ความปรารถนาถือตัวถือตนว่ามีกำลังยิ่งใหญ่มีอาวุธอันมากมายมีสติปัญญาฉลาดกว่าผู้คน มีความ <coughs> คดโกงและในที่สุดด้วยเล่ห์อุบายก็จึงเอาข้าวของของชาวบ้านเขาทั้งหลายทั้งปวงที่เขาก็หามาด้วยความยากลำบากเขาก็เป็นผู้อยู่กับความสงบแต่เมื่อถูกลุกลานก็จึงกลายเป็นผู้สูญเสียเหมือนกับที่หลายประเทศก็มาเบียดเบียนเอาในดินแดนแถบนี้ไปให้มาเป็นของตนเองไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรข้าวของเงินทองเพชรนิลจินดารวมกระทั่งถึงผู้คนเอามาเป็นทาสเอามาเป็นคนรับใช้สรรพสัตว์ทั้งหลายที่จะเป็นประโยชน์ก็ถูกกวาดต้อนไปก็เป็นด้วยอำนาจแห่งความอยากได้เพราะถือว่าตัวเองนั้นจะต้องยิ่งใหญ่กว่าคนอื่นเขาปัญหานี้ก็เลยเป็นปัญหาที่ทำให้เกิดความเดือดร้อนในบรรดา เพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายโลกใบนี้มีแต่ความวุ่นวายมีแต่แข่งแย่งชิงดีกันเบียดเบียนกันทะเลาะเบาะแว้งรวมกระทั่งถึงแม้แต่ผู้ที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันอยู่ในประเทศเดียวกันอยู่ในสังคมเดียวกันก็ยังทะเลาะเบาะแว้งเพราะความต้องการไม่ว่าจะเป็นความต้องการเรื่องของทรัพย์สินเงินทองหรือว่าเรื่องของความสะดวกสบายนี่เป็นสิ่งที่บรรดามนุษย์เข้าไปติดกับดักในเรื่องของข้าวของที่จะมาให้ตัวเองนั้นมีฐานะที่สูงส่งและเป็นไปเพื่อปรารถนาที่เรียกว่าอยากจะได้ความยิ่งใหญ่เพราะมนุษย์นั้นเมื่อมีข้าวของแล้วก็อยากจะเป็นผู้ที่ได้รับการยอมรับเป็นผู้ยิ่งใหญ่มีอำนาจวาสนาบารมีเป็นผู้ที่ <coughs> มีโอกาสที่จะลงโทษมีโอกาสมีความสามารถที่จะบีบคั้นหรือว่ากลั่นแกล้งรังแคผู้ใดก็ได้เป็นมานะที่เรียกว่าเป็นตัวปรารถนาจะให้ตัวนั้นสูงส่งกว่าชาวบ้านเขาเป็นผู้ที่ปรารถนาที่จะได้รับการสรรเสริญเยินยอบางคนก็ไปซื้อตำแหน่งมาบางคนก็ไปใช้วิธีการหลอกลวงบีบบังคับขู่เข็ญ เพื่อให้คนด้อยโอกาสนั้นจะต้องส่งเสริมสนับสนุนเองเมื่อมีอำนาจแล้วก็แทนที่จะใช้อำนาจนั้นไม่ว่ายศถาบรรดาศักดิ์หรือการที่บรรดาผู้คนให้ <coughs> การยอมรับแล้วก็เอามาหาผลประโยชน์ใส่ตัวนี่ก็แปลว่ามนุษย์ก็ติดปัญหาเรื่องของข้าวของเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงและบรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงก็ยังเป็นบุคคลที่ ปรารถนาที่จะเอาความเชื่อของตนเองนั้นมาครอบงำคนอื่นเขาไม่ว่าจะเป็นลัทธิไม่ว่าจะเป็นความเชื่อใดๆก็ตามซึ่งถือว่าเป็นของเราบางคนก็เอาศาสนามาเป็นตัวตั้งว่าทุกคนจะต้องเข้ามาสีโลลาภทุกคนจะต้องเข้ามาสวามิภักดิ์ทุกคนจะต้องมาเป็นสาวกมาเป็นสมุนนั่นก็คือเรื่องลัทธิความเชื่อนี่ก็เป็นสิ่งที่บรรดามนุษย์ผู้มีมานะทิฏฐิทั้งหลายก็ได้สร้าง <coughs> ปัญหาให้กับชาวโลกเราทั้งหลายทั้งปวงบางครั้งบางคราก็อาจจะมีอุปนิสัยที่เรียกว่าอยากจะมีหน้าตาอยากจะมีความยิ่งใหญ่ก็อยากจะหาทรัพย์หาสินมีตัวมีตนเมื่อมีแล้วก็เป็นบุคคลที่จะเป็น <coughs> ผู้ที่ไม่เห็นคุณค่าของคนอื่นไม่เห็นความสำคัญคนอื่นนั้นกิเลสพวกนี้พระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้เสมอว่าจะเป็นตัวที่ทำให้เกิดตัณหาทำให้เกิดมานะและทำให้เกิดทิฏฐินั่นตัณหามานะทิฏฐิก็แปลว่าตอบสนองในเรื่องของความต้องการเข้าของในเรื่องของความต้องการลาภยศสรรเสริญการได้รับการยกย่องได้รับการแต่งตั้งยศถาบรรดาศักดิ์และเรื่องของทิฏฐิก็คือความเชื่อบัดนี้เราเป็นมนุษย์ทั้งหลาย ก็ได้เห็นแล้วว่าแท้ที่จริงแล้วก็เป็นสิ่งที่มนุษย์ทั้งหลายก็เป็นกันแม้กระทั่งตัวเราเองก็ยังถูกบรรดาทิฏฐิมานะเข้าครอบงำเป็นผู้ที่มีกิเลสเป็นผู้ที่อยู่ในฐานะที่สำคัญตนผิดเห็นว่าตัวเองเป็นผู้ยิ่งใหญ่เห็นว่าตนเองนั้นเป็นผู้ที่จะต้องได้รับการยกย่องสนับสนุนเสริมสนับสนุน <coughs> เป็นที่มุ่งเน้นที่ให้ตัวเองนั้นสูงส่งกว่าชาวบ้านเขาแท้ที่จริงแล้วก็กลายเป็นการ เพิ่มพูนกิเลสที่ทำให้ตัวเองจะต้องเดือดร้อนเสียหายและประโยชน์ทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นมาเพื่อตนเองและคนในครอบครัวของตนเองเป็นความหลงที่เกิดจากการที่เข้าใจว่าโลกใบนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้มาแล้วจะทำให้เราเกิดความผาสุกเกิดความสบายเกิดความปลอดภัยเกิดความยิ่งใหญ่พ้นจากอันตรายแท้ที่จริงแล้วก็คือความหลงผิดการหลงผิดก็จึงทำให้เข้าใจผิดเข้าใจผิดก็จึงกลายเป็นทำผิดทำผิดก็เลยเป็นเวรเป็นกรรมมานะตัวนี้เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายทั้งปวงถ้าไม่พิจารณาเราก็จะกลายเป็นคนคิดว่าตัวเองนั้นเก่งกว่าคนอื่นคิดว่าตัวเองนั้นยิ่งใหญ่กว่าคนอื่นและเที่ยวกดขี่ข่มเหงดูถูกคนอื่นไม่ยอมรับความคิดของคนอื่นเอาแต่ความคิดของตนเองเป็นที่ตั้งสังคมก็จึงมีปัญหา ต้องการให้ผู้คนทั้งหลายทั้งปวงหน้ามายกยอปอปั้นมาเชิดชูเราใครไม่ส่งเสริมสนับสนุนก็จะถือว่าเป็นคนที่ขัดขวางเป็นศัตรูเป็นผู้ที่ <coughs> จะต้องทำลายกันและใครก็ตามที่มีความเก่งมีความสามารถมีความดีก็จะกลายเป็นคนที่อิจฉาเราก็จะเกิดความอิจฉาริษยากับความสำเร็จกับความยิ่งใหญ่ของคนอื่นมันเป็นผลกระทบมาจากตัวมานะทำให้เกิดความขัดแย้งในสังคมทำให้เกิดความบาดหมางและทำให้เกิดเป็นกองกิเลสและกลายเป็นเรื่องของการ <coughs> แบ่งแยกกันแม้แต่คนทั้งหลายทั้งปวงที่อยู่ กันในสังคมเดียวกันก็จะเกิดความแข่งแย่งชิงดีกันก็ในที่สุดก็จะกลายเป็นทะเลาะเบาะแว้งทำลายกันหาความสุขไม่ได้และปิดโอกาสที่จะเรียนรู้ที่จะพัฒนาเพราะเมื่อมนุษย์นั้นไม่ชอบกันแล้วก็จะไม่ร่วมมือกันไม่ร่วมมือกันก็จะเอาแต่ประโยชน์ของตนเองจะโทษคนอื่นให้เป็นคนผิดจะเอาแต่ตัวเองให้เป็นคนถูกและเอาในสิ่งที่จะ ทำให้ตอบสนองตนเองการพัฒนาของสังคมของตัวเองของทุกคนนั้นจะยุติลงหากเราเป็นผู้มีมานะทิฏฐิเราจะเป็นไม่เป็นผู้ปล่อยวางไม่เป็นผู้ที่จะยอมรับความคิดและความสามารถของคนอื่นเขาเราจะคอยขัดขวางเราจะคอยกลั่นแกล้งเราจะคอยเป็นผู้ปฏิเสธชี้ถูกชี้ผิด <coughs> ตำหนิติเตียนนั่นก็เป็นอุปนิสัยของคนที่มีมานะทิฏฐิอยู่ร่วมคนอื่นก็จะอยู่ด้วยความยากลำบากทำให้เกิดความทุกข์กายทุกข์ใจเรานั้นจะต้องเป็นผู้รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วหากใครก็ตามปล่อยให้มานะการถือตัวอวดตัวนั้น <coughs> ถือตัวถือตนนั้นคิดว่าเป็นเรื่องเล็กแท้จริงก็เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องทำให้เกิดความวุ่นวายและเป็นเรื่องของการปิดกั้นธรรมะชั้นสูงแม้แต่กระทั่งผู้ที่อยู่ในศีลในธรรมอยู่ในการบำเพ็ญเพียรก็จะเป็นผู้ยกตัวว่าตัวเองนั้นสูงส่งกว่าเขาตัวเองนั้นปฏิบัติมามากกว่าเขาตัวเองนั้นดีกว่าเขามีความรู้มากกว่าเขาสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นก็จะเป็นจุดอ่อนที่ทำให้กิเลสเข้าครอบงำในจิตใจเมื่อเรานั้นไม่มีความยุติธรรมไม่มีใจที่เป็นอุเบกขาไม่มีการยอมรับคนอื่นก็เท่ากับว่าเรานั้นเป็นผู้ที่เห็นแก่ตัวเห็นแก่ตนและเป็นผู้กำลังพอกพูนเพิ่มพูนเรื่องของการยึดมั่นถือมั่นทั้งที่ข้อที่หนึ่งของสังโยชน์ก็คือข้อที่จะผูกมัดให้สัตว์โลกนั้นไม่สามารถออกจากวัฏสงสารได้ก็เป็นผู้ที่เข้าไปยึดเข้าไปถือว่ากายก็เป็นของเราใจก็เป็นของเราและในที่สุดก็จะเป็นผู้ที่ <coughs> หลงชอบที่จะบำรุงบำเรอปนเปื้อให้ตัวเองมีความสุขยึดมั่นใคร ทำอะไรนิดๆหน่อยๆที่จะขัดหูขัดตาก็ไม่ยอมใครจะมาแข่งก็ไม่ได้ใครจะมาทำให้สูญเสียหรือเป็นผู้อยู่ในฐานะที่ยุ่งยากลำบากก็จะกลายเป็นผู้โกรธแค้นอาฆาตพยาบาทเราจะไม่ เคารพในคุณค่าของคนอื่นเราจะเอาแต่ความต้องการของเราไม่ยอมรับการแตกต่างคนอื่นเพราะเมื่อมีทิฏฐิแล้วก็จะเชื่อว่าทิฏฐิความเชื่อของตนเองนั้นเป็นความเชื่อที่ถูกต้องความคิดเห็นของตนเองเป็นความคิดเห็นที่ยิ่งใหญ่นั้นก็จะกลายเป็นคนเห็นแก่ตัวไม่เห็นถึงความรู้สึกของคนอื่นความอวดตัวความถือตัวความมีตัวมีตนนั้นเป็นปัญหายิ่งใหญ่เพราะมนุษย์ทั้งหลาย ไม่ได้มีอะไรสำคัญมากมายกับกิเลสที่อยู่ในตัวเองเราจะคอยไปกำจัดกิเลสจากภายนอกแต่เราไม่กำจัดกิเลสจากภายในก็จะกลายเป็นปัญหาที่จะหมักหมมและบางคนก็จะมองไม่เห็นตัวเองในข้อผิดข้อเสียหายกิเลสก็จะซ่อนเร้นอยู่ในจิตใจและจะกลายเป็นคนเชื่อยึดมั่นถือมั่น <coughs> เข้าใจผิดหลงผิดเหมือนกับบรรดาพวกที่มี <coughs> อุปนิสัยหรืออุปกิเลสที่ฝังเรียกว่าวิปัสสนูกิเลสนี้ยังเข้าไปครอบงำยังเข้าไปหลอกลวงให้คนนั้นเข้าไปยึดมั่นถือมั่นได้เราจะต้องฝึกตัวฝึกตนที่จะวางตัวให้เป็นความ เป็นปกติเป็นธรรมชาติให้เข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างทั้งตัวเราและตัวคนอื่นนั้นไม่มีอะไรแตกต่างกันอยู่ในฐานะที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอยู่ในฐานะที่จะต้องเสื่อมสลายพังทลายไปเพราะนั้นการถือตัวนั้นจะเป็นปัญหาสำหรับบรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่ปรารถนาจะบรรลุธรรมก็จะบรรลุธรรมด้วยความยากลำบากเราทั้งหลายเมื่อมีการยึดถือตัวตนเองเป็นที่ตั้งแล้วก็จะกลายเป็นยกตนและก็ข่มผู้อื่นนี่ก็เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับคนที่อวดตัวคนที่ถือตัวถือตนความถือตัวถือตนนั้นจะเป็นเรื่องที่จะยกตัวเองให้สูงส่งและก็จะกลายเป็นข่มผู้อื่นให้ดูด้อยค่าบางคนก็ถือตัวว่าเลิศกว่าเขาบางคนก็ไม่เข้าใจว่าการที่จะลดมานะทิฏฐิ <coughs> ต้องทำอย่างไรสำหรับผู้ประพฤติปฏิบัติเราก็จะต้องกลายเป็นผู้ระมัดระวังอย่าได้ไปคิดว่าตัวเองเหนือกว่าเขาและอย่าได้ถือตัวเองว่าเราเสมอเขาเช่นคนบางคนนั้นเขามีบุญญาธิการมีความรู้มีความสามารถมีความวิเศษเราก็จะคอยที่จะยกตัวเองว่าเราก็เก่งเราก็ดีเราก็มีบุญเราก็มีบารมีนี่ก็เป็นเรื่องของการทำให้ตัวเองนั้น <coughs> ไม่อยู่กับการปล่อยวางอยู่กับการไม่ยอมเสียสละไม่ยอมเสียหน้าไม่ยอมเสียเกียรติยศชื่อเสียงนี่ก็เป็นปัญหารวมกระทั่งถึง บางคนนั้นที่มีความอวดมีความถือตัวนั้นการถือตัวก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องถือว่าตัวเองสูงบางคนก็ถือว่าตัวเองต่ำทั้งที่ไม่มีใครสูงไม่มีใครต่ำแต่มนุษย์ก็จะกลายเป็นด้อยค่าตัวเองทำให้หมดขวัญหมดกำลังใจหมดความหมายเพราะคอยแต่คิดว่าเราเป็นคนมีปมด้อยเราเป็นคนตกต่ำเราเป็นคนไม่มีบุญญาธิการทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นคือการคิดของมนุษย์ไม่ว่าจะสูงกว่าเสมอหรือเท่ากันก็ถือเป็นมานะทิฏฐิก็คือการมีตัวมีตนการมีตัวมีตนนั้นก็จะไปไหนไม่ได้บางคนก็มีความอวดตัวถือตัวถือตนเพราะว่าได้ลาภ ได้ทรัพย์สินเงินทองได้ยศถาบรรดาศักดิ์ที่มากกว่าเขาสูงกว่าเขาก็ถือว่าคนที่มียศถาที่ต่ำกว่าเราก็กลายเป็นคนไม่มีคุณค่าไม่มีราคาเหมือนดังพวกที่ <coughs> มียศถาบรรดาศักดิ์ทั้งหลายทั้งปวงก็จะกดขี่ข่มเหงผู้ใต้บังคับบัญชาบางคนก็มีโชคมีลาภมีความมั่งคั่งร่ำรวยมีสักการะมีผู้คนเข้ามากราบไหว้ดาวเขาเอาข้าวเอาของมาให้มาถวายเป็นผู้ที่ <coughs> ได้มีลาภอันประเสริฐกว่าเขาก็ถือตัวถือตนว่าเป็นผู้มีความยิ่งใหญ่เป็นผู้ที่มีความหมายเป็นผู้มีความสำคัญเป็นผู้ที่เกิดมา <coughs> แล้วมีบุญญาธิการก็ยิ่งถือตัวถือตนเป็นผู้ที่ได้รับคำสรรเสริญจากผู้อื่นแล้วก็จะมองคนอื่นนั้นว่าเป็นคนตกต่ำเป็นคนที่ไม่มีคุณค่าไม่มีใครเคารพไม่มีใครยกย่องไม่เหมือนเราเราได้รับการสรรเสริญจากคนนั้นคนนี้ไปที่ไหนก็มีแต่คนกล่าวถึงนี่ก็เป็นพวกถือตัวถือตนอวดดัวอวดดีเป็นผู้มีมานะทิฏฐิบางคนก็เป็นผู้ที่เชื่อว่าเรามีความสุขกว่าคนอื่นคนอื่นเขามีความทุกข์แสดงว่าเขาเป็นคนมีบุญน้อยเขาเป็นคนตกต่ำเขาเป็นคนอ่อนด้อยซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังไม่ว่าจะกลายเป็นผู้มีลาภมียศหรือว่ามีสรรเสริญรวมถึงมีความสุขก็อย่าได้เอาสิ่งที่ตัวเองมีนั่นไปกดขี่ข่มเหงหรือไปกีดกันรวมกระทั่งถึงไปทำให้คนอื่นเขา เกิดการด้อยค่าหรือเกิดความตก อับอายนี่ก็เป็นเรื่องของการอวดตัวอวดตนถือตัวถือตนถือตัวถือตนนั้น <coughs> บางคนก็ถือว่าเรานั้นได้เห็นในสิ่งที่ดีกว่าคนอื่นเขาก็เลยถือว่าเป็นคนมีบุญบางคนก็ได้ยินในสิ่งที่ดีกว่าคนอื่นเขาบางคนก็ได้กลิ่นในสิ่งที่ เพลิดเพลินมากกว่าคนอื่นเขาบางคนก็ได้รับลิ้น <coughs> รสชาติที่ดีกว่าคนอื่นเขาก็เลยถือตัวถือตนเป็นผู้วิเศษบางคนก็ได้การสัมผัสที่ดีกว่าคนอื่นเขาทางกายนั่นก็แปลว่ามนุษย์เมื่อมีอะไรที่ดีกว่าเขาในทางตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็อย่าได้ไปยกตัวอย่าได้ไปถือตัวว่าเป็นผู้มีความยิ่งใหญ่เป็นผู้มีบุญญาธิการหลายคนนั้น มีร่างกายที่ <coughs> มีร่างกายที่อุดมสมบูรณ์เป็นผู้ที่มีสุขภาพอันดีงามก็ไปถือว่าคนที่มีสุขภาพเสียหายคนที่มีสุขภาพไม่ดีนั่นเป็นคนที่ตกต่ำเป็นคนที่ด้อยค่าเป็นคนที่ไร้ราคาเรามีตาดีเราก็จะไปดูถูกคนตาไม่ดีเราเป็นผู้มีหูดีก็จะไปดูถูกดูแคลนคนหูไม่ดีเราเป็นผู้มีจมูกมีลิ้นที่ดีเราก็จะไปดูถูกคนอื่นเขาเรามีกายที่ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงสวยงามสว่างไสวเราก็จะไปดูถูกคนมืดคนบอดคนพิกลพิการรวมกระทั่งถึงคนไม่มีสง่าราศีเรามีจิตใจที่สบายสมบูรณ์เราก็ไปดูถูกคนอื่นเขาว่าคนอื่นเขามีแต่จิตใจตกต่ำเล่าร้อนนี่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความถือตัวถือตนมันเป็นข้อมูลมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในตัวมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงเมื่อมีอะไรแล้วก็มาพิจารณาเมื่อพิจารณาแล้วไม่ปล่อยไม่วางพิจารณาแล้วกลับมายึดมายึดแล้วก็กลับไปเปรียบเทียบกับคนอื่นจึงทำให้เป็นกิเลสจึงทำให้เป็นอุปนิสัยบางคนก็ดูถูกดูแคลนเป็นผู้ที่ ถือตัวถือตนดูหมิ่นดูแคลนนั่นถือในอำนาจถือว่าเขาด้อยกว่าเราถือว่าเขาต่ำกว่าเรานี่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นสร้างเวรสร้างกรรมและ บางคนก็ถือในสิ่งที่ผิดเรียกว่ายึดมั่นในสิ่งที่ผิดและเข้าใจว่าเป็นสิ่งที่ถูกไม่ว่าจะเป็นลัทธิความเชื่อใดๆนี่ก็เป็นปัญหาของผู้ที่ได้ถือตัวถือตนเราทั้งหลายก็จะต้องระมัดระวังเพราะความถือตัวนั้นเป็นปัญหาที่จะทำให้กิเลสเข้าและกิเลสที่มีอยู่ข้างในก็จะเติบโตกิเลสจะไม่มีวันที่จะยุติไม่มีวันที่จะลดน้อยถอยลงหากเรานั้นยังเอาตัวตนเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่งทุกอย่างเราจะมีแต่ความขัดแย้งรวมกระทั่งถึงหากไม่ได้ดังใจเราก็จะกลายเป็นคนโกรธคนแค้นคนอื่นและในที่สุดก็โกรธแค้นตัวเองหลายคนต้องทำลายตัวเองเพราะเป็นผู้มีความถือตัวว่าเราจะต้องได้ดีเราจะต้องเป็นคนมีความหมายเราจะต้องเป็นคนยิ่งใหญ่เราจะต้องเป็นคนที่ได้รับการยอมรับได้รับความสำเร็จอะไรที่ผิดพลาดไปเราก็โกรธแค้นคนอื่นกล้าที่จะทะเลาะกล้าที่จะต่อว่ากล้าที่จะชี้โทษกล้าที่จะประณามปรามาสทุกคนเพื่อให้ตัวเองนั้นดูดีดูมีความหมายหากทำอะไรใครไม่ได้ก็หวนกลับมาทำตนเองเรียกร้องความสนใจนี่ก็แปลว่ามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นเมื่อได้ลาภยศแล้วก็อย่าได้หลงไหลเมื่อ <coughs> มีความต่ำเสื่อมทรามลง <coughs> ต่ำลงก็อย่าได้เป็นผู้ที่ติดอยู่ในเรื่องของลาภสักการะทั้งหลายทั้งปวงเพราะมนุษย์ทั้งนั้นทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นเมื่อมีลาภก็ต้องเสื่อมลาภเมื่อมียศก็ต้องเสื่อมยศเมื่อมี <coughs> สรรเสริญก็ต้องมีนินทาเราทั้งหลายเมื่อมีความสุขแล้วก็ต้องมีความทุกข์ตามมาสิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าคนไม่มีตัวไม่มีตนก็จะคลายจะวางได้แต่ถ้าคนถือตัวถือตนจะคลายไม่ได้จะถือว่าเป็นเรื่องที่สูญเสียเป็นเรื่องที่เศร้าหมองเป็นเรื่องที่เดือดร้อนและเป็นเรื่องที่กักขังตัวเองไว้มนุษย์ที่ทำบาปก็เพราะว่ารักตัวเองถือตัวเองเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ไม่เคยที่จะอภัยให้ใครไม่เคยจะเมตตาใครไม่เคยจะให้โอกาสใครไม่เคยเห็นความสำคัญของคนอื่นเอาแต่ตัวเองเป็นที่ตั้งอะไรก็ต้องตัวเองมาก่อนอะไรก็ต้องเอาแบบที่ฉันต้องการฉันเป็นคนชอบแบบนี้ทุกคนก็จะต้องทำให้ฉันใครมาขัดขวางก็จะต้องเป็นศัตรูนี่ก็คือสิ่งที่ เกิดขึ้นในอุปนิสัยของบรรดามนุษย์ทั้งหลายยิ่งอยู่ไปนานๆก็ยิ่งมีมากขึ้นไม่ใช่มีลดน้อยถอยลงเพราะพากันแข่งที่จะแข่งกันตั้งแต่เกิดแข่งกันตั้งแต่เรียนแข่งกันตั้งแต่ทำงานแข่งกันตั้งแต่มีครอบครัวแข่งกันในทุกอย่างทุกสิ่งนั่นแปลว่ามนุษย์ทั้งหลายถูกมานะความถือตัวถือตนทิฏฐิทั้งหลายเข้าหลอกลวงอย่าได้คิดว่าตัวเองเลิศกว่าเขาอย่าได้คิดว่าตัวเองนั้นประเสริฐกว่าเขาเพราะตัวมีตนนั้นหากไปคิดว่าตัวเองนั้นต่ำกว่าเขาก็จะหมดเรี่ยวหมดแรงในการทำคุณงามความดีหากว่าเสมอเขาก็จะกลายเป็นคนหยิ่งพยองหากว่าสูงกว่าเขาก็จะดูถูกเหยียดหยามดังนั้นเราก็จะต้องเป็นถือผู้เสมอว่าเรานั้นเป็นสิ่งสมมุติไม่มีตัวไม่มีตนทุกคนก็เป็นสิ่งสมมุติกิเลสทั้งหลายก็จะครอบงำเราไม่ได้เราจะเป็นผู้ที่ปรารถนาที่จะมุ่งหน้าไปสู่การทำลายอาสวะกิเลสพระพุทธเจ้าได้ตรัสว่าบรรดาผู้คนจะต้องเวียนว่ายตายเกิดเพราะเกิดจากสังโยชน์ทั้ง10มีสักยะทิฏฐิการถือมั่นในขันธ์ห้ารูปนามเป็นตัวเป็นตนเป็นอัตตาเป็นตัวตนเป็นผู้มีวิจิกิจฉามีความลังเลสงสัยในพระรัตนตรัยเป็นผู้ มีความเชื่อในเรื่องของศิลปตปามาสหรือเชื่อว่าการดำเนินวิธีการอย่างอื่นไม่ใช่เจริญวิปัสสนากรรมฐานจะเข้าถึงการบรรลุธรรมเป็นพวกที่มีความหลงไหลในกามคุณไม่ว่าจะการดูการฟังการดมการลิ้มรสการสัมผัสนี่เรียกว่ากามคุณครอบงำหากยังติดอยู่ก็จะกลายเป็นผู้ไม่สามารถออกจากวัฏสงสารได้เป็นผู้มีความพยาบาทไม่พอใจเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่พอใจทั้งบรรยากาศเข้าของและสิ่งแวดล้อมแม้กระทั่งการประพฤติปฏิบัติของตัวเองก็ไม่พอใจบางครั้งก็โกรธตัวเองทำไมไม่ได้ดังใจนี่ก็ไม่รู้จะโกรธใครแต่อุปนิสัยแห่งความพยาบาทแห่งความโกรธก็เกิดขึ้นจะต้องเป็นผู้ที่แสดงออกจะต้องตอบสนองอารมณ์แห่งความโกรธนี่ก็แปลว่าพยาบาทปฏิฆะนี่เกิดขึ้นกับทุกคนหากเราไม่ระมัดระวังจิตก็จะขุ่นมัวบางคนก็ไปติดเรื่องของการเสวยสุขในรูปฌานซึ่งเป็นพวกฤาษีเป็นพวกที่บำเพ็ญเพียรก็ยังออกจากวัฏสงสารไม่ได้บางคนก็ไปติดเรื่องของอารูปฌานบางคนก็ไปติดเรื่องของ มานะทิฏฐินั่นก็เป็นปัญหาสำหรับผู้ที่จะเป็นอริยะบุคคลชั้นสูงหากยังมีมานะทิฏฐิก็ยังเป็นพระอรหันต์ยุติการเวียนว่ายตายเกิดไม่ได้บางคนก็เป็นผู้ที่มีความฟุ้งซ่านมีความคิดอุทธัจจะเป็นความคิดที่ล่องลอยเป็นความคิดที่ไม่ยอมจบไม่ยอมสิ้นไร้สาระบางสิ่งบางอย่างก็ขุ่นมัวเศร้าหมองเราก็ไม่สามารถที่จะยุติแก้ไขได้และเราก็มีอวิชชาไม่รู้หนทางในการกำจัดที่จะให้กิเลสหมดไปถ้าเรายังมีทั้ง10ข้อนี้เราก็จะต้องเวียนว่ายตายเกิดหากเราจะบรรลุธรรมเราก็จะต้องตัดทั้ง10ข้อนี้ออกไปให้หมดให้สิ้นนี่ก็แปลว่าปัญหาส่วนใหญ่ก็เกิดจากความมีตัวมีตนมีสักยะทิฏฐิมีมานะทิฏฐิถือตัวถือตนเป็นเวรเป็นกรรมเราก็จะต้องระมัดระวังหลายคนนั้น ก็ถือตัวถือตนว่าเรานั้นมีชาติตระกูลที่ดีมีโคตรที่ดีมีวงศ์ตระกูลที่ดีมี รูปงามเป็นผู้ที่มี เกียรติยศชื่อเสียงในวงตระกูลก็เลยดูถูกเหยียดหยามมีตัวมีตนบางคนก็มีความมั่งคั่งร่ำรวยก็เลยดูถูกคนอื่นเขาบางคนก็มีการศึกษาดีก็จะไปมองคนไร้การศึกษาไม่มีคุณค่าไม่มีราคาไม่มีสติไม่มีปัญญาบางคนมีหน้าที่การงานที่ดีก็ไปดูถูกเหยียดหยามคนอื่นที่ตกต่ำไม่มีงานไม่มีการไม่ได้รับการยอมรับในสังคมบางคนก็มีวิธีการมีความรู้ความสามารถในวิชาการต่างๆก็เลยไปดูถูกว่าคนนั้นโง่คนนี้โง่ไม่มีปฏิภาณไหวพริบไม่มีความเก่งเท่ากับตัวเองไม่มีวิทยาฐานะไม่มี <coughs> ปริญญาไม่มีสิ่งที่รองรับว่าเกิดความสำเร็จในชีวิตก็เลยกลายเป็นมีตัวมีตนและในที่สุดก็ทำให้ตัวเองนั่นแหละเป็นผู้มีปัญหาเราทั้งหลายทั้งปวงที่มีปัญหากันทุกภพทุกชาติเพราะเราถือตัวถือตนมีมานะมีทิฏฐิมีสักยะทิฏฐิมีอัตตามีตัวตนดังนั้นก็จะต้องเป็นผู้กำจัดออกให้หมดได้สิ้นการที่จะกำจัดออกพระพุทธเจ้าก็ให้เรานั้นได้พิจารณาตามความเป็นจริงว่า มนุษย์บนโลกใบนี้เป็นสิ่งสมมุติทุกสิ่งทุกอย่างประกอบกันมาด้วยธาตุสี่ดินน้ำลมไฟในที่สุดธาตุสี่ดินน้ำลมไฟก็จะแยกออกจากกันไม่มีเนื้อไม่มีลมไม่มีหนังไม่มีดินไม่มีไฟไม่มีน้ำทุกสิ่งทุกอย่างจะแยกออกไปจะไม่มีร่างกายเราอยู่บนโลกใบนี้อีกเราจะไม่มีอะไรเลยที่เราเคยเป็นและได้มีมาไม่ว่าจะเป็นความสุขความทุกข์ก็จะมาลายหายไปไม่ว่าจะเป็นความจำก็จะอันตรธานลืมเลือนหายไปความคิดทั้งหลายเกิดแล้วก็ดับไปตลอดเวลาสิ่งที่มากระทบก็จะกลายเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ดังนั้นมนุษย์ก็ตั้งอยู่ในฐานะที่เรียกว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่มีใครมั่นคงถาวรจะช้าหรือเร็วโลกใบนี้ก็จะต้องแตกไม่มีใครเหลืออยู่เพราะฉะนั้นอย่าได้มีตัวอย่าได้มีตนอย่าได้สร้างเวรสร้างกรรมอย่าได้ทำให้ตัวเองสูงส่งด้วยการตัดให้คนอื่นเตี้ยต่ำอย่าทำร้ายคนอื่นเพื่อจะให้ตัวเองดูดีต้องเป็นคนที่มีเมตตาต้องเป็นคนที่สร้างโอกาสจากการที่มีเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายให้ได้เกิดบุญเกิดกุศลเกิดบารมีให้เป็นพรหมให้กลายเป็นอริยะบุคคลให้กลายเป็นผู้สามารถกำจัดอาสุรกิเลสได้บารมีทั้งหลายก็จะเต็มเปี่ยมจะได้พ้นทุกข์บรรลุธรรมบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็ถือเป็นผู้ได้ศึกษาได้เล่าเรียนได้ประพฤติปฏิบัติก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้เข้าถึงการทำลายสักยทิฏฐิทำลายสังโยชน์ทั้ง10ก็จะได้บรรลุเป็นพระอริยะได้พ้นทุกข์บรรลุธรรมอานิสงส์ผลบุญที่ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงได้กระทำปฏิบัติธรรมมาก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุณไส้วิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจัญไรกาลกินีอุบัติเหตุอัปมงคลอวิชชาคนพาลความยากจนหนี้สินโรคร้ายโรคระบาดวิญญาณร้ายปีศาจมารศัตรูอุปสรรคมาให้ไปที่ยังไม่มียังไม่เป็นอย่าได้มีได้เป็นใดๆที่มีแต่ความผาสุกร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่มีโชคมีลาภมีเงินมีทองได้เข้าถึงความเจริญสูงสุดในชีวิตทางโลกในหน้าที่การงานในครอบครัวในสังคมโดยเกียรติยศชื่อเสียงบุญมีสติปัญญาและโชคลาภได้เข้าถึงความเจริญสูงสุดในชีวิตทางธรรมเป็นผู้มีปัญญาญาณมีดวงตาเห็นธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ